นี่เป็นไง
กูมาตั้งนานแล้วเนี่ย
ไปไหนมาเนี่ยมารอที่เนี่ยนานแล้ว
เอาละ
เดี๋ยวก่อนจะไปไหนมานี่ก่อนมาคุยก่อน
เอาละ
วันนี้จะมีอะไรบ้างเนี่ย
ก็ อ๋อที่นะก็นี่ไงก็วันนี้มันคือวันสุดท้ายในการเก็บตัวหลังจากอยู่ที่นี่มา9วันเต็มๆใช่ไหมก็มีอุ่นเครื่องอะไรเงี้ยวันนี้ก็มีอุ่นเครื่องกับอีกกับสุพรรณบุรีอีกหนึ่งนัดก่อนที่จะแยกย้ายกันอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นวันสุดท้ายของการมาเก็บตัวช่วง
อ่า อืม
pre-season ก็เลยมาดูว่าเป็นยังไงมาพูดคุยกับน้องๆเขามาดูว่าสภาพความเป็นอยู่ของน้องๆเขาเป็นยังไงกันอะไรเงี้ย
อืม อืม
ที่นี่ก็ถือว่าครบเครื่องนะ เราอยู่ที่เกียรติธานีสนามกอล์ฟเกียรติธานีหรือเขาจะเรียกกันว่า Dynamic Camp Dynamic Football Camp อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เป็นอีกชื่อหนึ่งแต่อยู่ภายในสนามกอล์ฟเกียรติธานีที่บางบ่อใกล้ๆขับรถจากชลบุรีมาประมาณครึ่งชั่วโมง40นาที
อืม
มาเดี๋ยวเราเข้าไปดูตึกกันว่ะตึกมันแบ่งเป็นสองข้างไปดูตึกแรกก่อนตึกแรกนี่ก็คือตึกของพวกนักบอลพัก เรามาอยู่บริเวณภายในห้องพักนะครับห้องพักที่นี่ก็ต้อง แบ่งเป็นสองข้างพวกสตาฟโค้ชจะอยู่ฝั่งนี้ส่วนฝั่งนี้เป็นห้องพักของนักฟุตบอลเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าห้องใครเป็นห้องใครแล้วเรื่องของเรื่องอ่ะนักบอลทุกคนอ่ะไม่มีใครรู้ด้วยว่าเราจะมาถ่ายกันไปเราไปดูว่าใครอยู่กับใครแล้วเขาทำรายการตอนนี้ก็ประมาณ บ่าย 2:20 นะก็ พักผ่อนกันเตรียมตัวที่จะรอซ้อมในตอนเย็นนี้ต่อมาเดี๋ยวไปดูห้องพักกัน
อ่า บุกแบบไม่มีอะไรอีกแล้ว
เอาห้องไหนก่อนดีวะฝั่งซ้ายหรือขวา
<laughs>
อ่ะกูให้มึงเลือกซ้ายหรือขวา
ขวาก่อนแม่มีห้องเปิดอยู่
อ่ะไป ไล่ตั้งแต่ห้องนี้เลยป่ะหรือตั้งแต่ห้องริมสุด
ไม่รู้อ่ะ
เอาห้องนี้ก่อนดีกว่า
อันนี้จริงๆนี่คือเราไม่รู้เลยนะว่าแบบใครอยู่ห้องไหนบ้าง
คือเรารู้ว่านอนห้องละสองคนอะ
อ่า
เอาล็อกห้องไปใครวะ
อ่า
ขอถูห้องด้วย ทำไมต้องล็อกห้องครับ ทำไมต้องล็อกห้องทำไมต้องล็อกห้อง
เดี๋ยวแบบมีพวกโจรเข้ามาครับไม่ได้
ในแคมป์นี่มีโจรเลยเหรอ
ใช่ครับผมพวกผมกลัวครับ
อันนี้แจ๊บพี่ถามหน่อยทำไมถึงนอนกับแฮมอ่ะ
นอนน้องครับเพราะ
มีคนปลุก
มีคนพก
ทำไมแฮมทำไมพี่
พี่แจ๊บไม่ตื่นครับ
ทำไมนะ
พี่แจ๊บไม่ตื่น
พี่แจ๊บไม่ตื่นอันนี้คือเขาเลือกให้เองหรือว่าเราเลือกเองว่าใครนอนกับใครเลือกเองอ๋อแล้วไม่นอนกับเพื่อนอ่ะนอนกับพี่เขาทำไม
เลือกเองครับ ยังไม่มีใครปลุกพี่แจ๊บแบบ
อ๋อไม่ใช่ว่าพี่แจ๊บคอยใช้ให้ไปทำนู่นทำนี่เหรอ
ไม่มีครับ
อ๋อ แจ๊บมีอะไรบอกพอนบอ่ะ
คิดถึงครับผม
ไปแล้วถูกไหมอยู่ห้องนี้ไม่ได้หรอ แล้วห้องข้างๆนี่ใครอยู่
อะไรอะไรครับ
เล่นเกมกันอยู่ครับ
เล่นเกมเหรอ
ห้องกล้องอยู่สุดเลยพี่
อ่า
เอาเหรอ รู้แล้วไปเดี๋ยวเราไปกัน
ไปปะ
ปิดประตูให้น้องด้วย เมื่อกี้มันบอกเลยนะห้องข้างพี่แล้อยู่เหรอ
อ่าห้องสุดท้ายห้องกล้อง
บอกห้องพี่แล้ก่อน โอ้โห
โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีครับ
กิจกรรมยามว่างนะ
อ่า
และนอนห้องนี้นอนกับใครอ่ะ อ๋อนอนกับโอ๊ตสองคน
อ่า
ทำไมถึงเลือกนอนกับโอ๊ตอ่ะ
ให้มันเตรียมของด้วยครับ ให้มันเตรียมของจะได้มาทำกาแฟกันเลย
ฮะ อ๋อชอบชงกาแฟกินเอง
ครับ
อันนี้ใช่ที่เขาเรียกกาแฟดริปอะไรป่าวะ
ใช่
ใช่ใช่ที่เราไปกินตรงข้างสนามบอลน่ะ
กินป่ะ มึงกินป่ะ
กิน
เขาชงให้พี่แนนแกล้งได้ไหม
ได้ครับ
นี่
เอาอะไรอ่ะ
โชว์ชงด้วยอันนี้เอา
โอ๊ตจัดให้พี่แนนบอก
ครับ ได้ครับ
ไม่แนนนะนี่
ปกติใครเป็นคนชงและป่ะ
ผมครับส่วนมากผม
เอ้ยและ
ใช่เคยเห็นที่บ้านและมี
มีเหรอวะ
ที่บ้านเราไปสัมภาษณ์และที่บ้านไง
เอาเลยจำไม่ได้วะหลายคนจัด อ๋อนี่ก็คือยามว่างก็เล่นเกมกัน
ยามว่างครับ ก็หลังจากกินข้าวหลังจากอะไรนี้ก็ไม่ได้นอนกันแล้วช่วงบ่ายก็นั่งเล่นแป๊บๆหนึ่งครับ แล้วเดี๋ยวก็ไปเตรียมตัวไปอะไรครับ
เพราะนอนมากไปก็ไม่ดีถูกป่ะเพราะเราซ้อมเช้าเสร็จเราก็นอนช่วงเช้าก่อนเที่ยงแล้ว
ครับ ใช่ครับนอนแล้ว
อ๋อกินข้าวเที่ยงเสร็จก็เลยพักผ่อนเล่นเกม
พักผ่อนรีแลกซ์นิดนึง
อันนี้เครื่องของใครเนี่ย
ของผมครับ
พี่แรครับ
โอ้พี่แล้ด้วยพี่แล้มันอุปกรณ์เยอะมากเลยทั้งกาแฟทั้งเกมพี่เบื่อละร้อยโอ๊ตคงไม่ได้กินกาแฟแล้วแน่ไปห้องอื่นดีกว่าไป
ได้ครับพี่
ไปห้องอื่นไป
อันนี้ นี่เจิ้นหรือเปล่าเนี่ย
ครับผม
อ่ากลับมาแล้วใช่ป่ะ
ไปไหนมา
ไปสมุทรปราการครับ
ไปไหนมา
อ๋อ
ไปวิ่งเล่นอยู่นู่นมา
อันนี้ห้องใครวะมันก็ไม่ได้บอกนะเพราะไอ้แจ๊บบอกห้องข้างคือห้องพี่และ
ยังไม่ได้บอก เออ
ไอ้ห้องและใช่ป่ะห้องริมสุดห้องพี่ก้อง
เออ
อ้าวน้องดิว
อ้าวดิวพี่ออฟสวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยนี่เมื่อกี้มึงอยากกินกาแฟนี่มึงดูดิ
โอ้โหมีสองห้องเลย
ทำอะไรบาส
สวัสดีครับพี่บอล
ไม่ใช่ทางนี้
อันนี้
อ๋อ
ทำอะไรบาส
ทำกาแฟครับให้สมาชิก พี่น้องครับ
อ่า
อ๋อทำให้ใครบ้างเนี่ย
ก็ทุกคนเลยครับที่เขาจะกินกาแฟแต่คิดตังค์นะ พูดเล่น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 
บาสอันนี้ห้องบาสใช่ไหม
ห้องผมกับดิวครับ
บาสกับดิว
ครับ
เอาแล้วมอสกับออฟมาอยู่ทำไมอ่ะ
ผมมาอาศัยครับ
ขอส่วนบุญครับ
ขอส่วนบุญ
เฮ้ย
ใช่มาอาศัย
กาแฟกิน
เอาแฟฟรี
แล้วมอสอ่ะ
ทำกาแฟครับมาทำกาแฟครับ
เหรอ
อ้าวมอสทำเป็นเหรอ
นั่นไงของเขา
อ๋อ
อ๋อนี่เครื่องมอส
เออแจ๋วอ่ะ สรุปนี่คือซู FC นี่มีทุกคน
อุ้ย สวัสดีครับ
ถือไว้สิ
อ้าว
มอสแล้วคิดถึงแฟนไหมเนี่ย
อุ้ย
ฮะ
คิดถึงครับ
เหรอ
แฟนคนไหน
แฟนคนไหนชื่ออะไรแฟน
อย่าโลภสิสองพันนึงนะโลภอ่ะ
คนที่ชลบุรีหรือคนที่ปทุมธานี
คนอยู่ปทุมครับ
อ๋ออยู่
อย่
มีคนเดียวครับ
ปทุม
า
มีคนเดียวเลยอ่ะโอเค
ห่างหายไปนานเลยช่องนี้โหชัก Channel ห่างหายไปนานเลยช่องนี้โหชัก Channel ไม่เจอเลย
ไม่ใช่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 
อ๋อ โอ้
แต่มากูว่าไปอัพไปห้องอื่นดีกว่าปะ
นี่ห้องนี้น่ากลัวว่ะ
มา Shark Channel นี่แม่ง น่าจะย้อนไปประมาณ 7-8 ปีที่แล้วเลยนะเนี่ยไอ้ Shark Channel เนี่ย
อืม อืม โห
อ้าว เมื่อกล้องมันนอนกับออฟอะออฟมันอยู่
เอาอยู่คนเดียว
ออฟแต่ว่ากล้องมันอยู่คนเดียวเลยหรือจะมีใครมาป่วนห้องนี้ป่าวะ กล้อง
สวัสดีครับ
ไอ้เนี่ยมึงพิจารณาตัวเองหน่อยนะมึงเดินเข้ามากล้องนอนหลับต่ออะ
โอ้
กล้องถือแป๊บนึงกล้องคนอื่นเขาเล่นเกมกันชงกาแฟกันแล้วก็ไม่กับเขาอ่ะ ทำไมอ่ะ
ไม่อยากคบใคร
ไม่อยากคบใครหรือไม่มีใครคบเอาดีๆ
ไม่มีใครกล้าคบ
ไม่มีใครกล้าคบเลยเป็นไง ไม่คือต้องบอกก่อนเดี๋ยวคนดูอยู่เขาไม่รู้หรือแฟนคลับกล้องอ่ะคือกล้องเขาไม่กินกาแฟ
อืม
ก็เลยไม่ได้ไปอยู่ร่วมวงกับกาแฟ
อาราบิก้า
ได้
ไม่กินกาแฟแต่คนพรีเซนเตอร์กาแฟ
เฮ้ยเอาเปิดไฟหน่อยดิเปิดไฟดิขอให้ดี
อ่ะ
กล้องไม่กินกาแฟ
อ่า
กล้องไม่กินกาแฟแต่แล้วก็
อาราบิก้า
ขายของ
ขายของให้แบรนด์ตัวเองด้วย นี่ใครที่เป็นแฟนคลับกล้องนะก็อุดหนุนกาแฟที่กล้องเป็นพรีเซนเตอร์ได้นะ
เออ ได้
ยี่ห้อนะขอที อันนั้นมันชื่อรุ่นไม่ใช่เหรอวะ
เนสกาแฟ
เนสกาแฟแต่มันชื่ออะไรมันคืออะไรอาราบิก้ามันคืออะไร
มันเพิ่มอาราบิก้า
มาเอามาไม่มีสาระเลยห้องเนี้ยไปดีกว่าปะ
ไม่ไหวไม่ไหว
ปิดไฟให้ด้วย เอ้ยนี่อันนี้คือก็คือภายในห้องพักนะเดี๋ยวมันก็คือมึงเห็นไหมเอาไปห้องอื่นดีกว่าปะจะได้ไปดูว่าห้องพักแต่ละรายละเอียดของห้องอะ
มีไล่ด้วย
รายละเอียดของห้องอะ ในห้องมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยพวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ดีเอาย้าไม่มึงนอนคนเดียวอะ
ไอ้เจ้า ไปห้องนะครับ
สวัสดียา
มาถึงนะ ทำอะไรอ่ะ
นอนดู TikTok ไปใช่ครับ
เหรอแล้วนี่ลดมากี่โลละ
น่าจะได้2 โลอยู่ครับ
2 โลอ่ะตั้งเป้าไว้กี่โล
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันครับ
ฮะไม่ก็ตามข่าวเขาบอก8 โลไม่ใช่เหรอ
อ๋อนั้นมันตั้งแต่ตอนที่เขามาแรกๆครับ
อ๋อ แล้วถือว่าตอนนี้ลดไปรวมไปทั้งหมดกี่โลละ
น่าจะ3 โลได้ครับ
3 โล เอาใจช่วย
ครับ
เป็นไงบ้างยะคิดว่าฤดูกาลนี้ได้ลงไหม หายบาดเจ็บยัง
ก็ยังไม่เต็ม100%เลยครับก็ต้องรอ
ไม่ต้องมองหน้ากูสิเขาถามก็ตอบคุณนู้นสิ
รอดู
ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วอ่ะ
น่าจะได้70อยู่ครับ70 น่าจะ70
แล้วใช้เวลานานไหมกว่ามันจะถึง100อ่ะ
ของผมเพิ่งไปหาหมอมาก็เหมือนต้องกล้ามเนื้อมันต้องแข็งแรงกว่านี้อะไรเงี้ยครับเสริมกล้ามเนื้อ
ก็อีกประมาณเดือน2 เดือน
ใช่ประมาณเดือนหนึ่งครับ
อ๋อประมาณเดือนหนึ่งใครเป็นแฟนคลับยาก็อดใจรออีกสักเดือนหนึ่งเดี๋ยวยาจะกลับมาเฉิดฉายในสนามพื้นหญ้า
เป็นไงภูมิใจกับน้องคนนี้ไหม
ครับผม
ภูมิใจดิไม่ภูมิใจได้ไงอ่ะถ้าไม่ภูมิใจวันนี้ก็ให้มันไปที่อื่นแล้ว
เน่
ไม่นั้นไม่มานั่งจ่ายเงินเดือนฟรีๆตั้งเป็นปีออกเนี่ยกูดูแล้ว ยานอนกับใครเนี่ย
ไอ้เจิ้นครับ
เหรอ
เจิ้นอยู่ห้องเดียวกัน
เออยาแนะนำหน่อยดิมันมีอะไรบ้างนะในห้องเนี้ยมี อ่ะ ถือพูดได้มีอะไร
อ่ะพาดูห้องหน่อย
เปิดห้องมาแล้วยังไง
ส่วนใหญ่จะเป็นกาแฟหอยเจิ้นมันครับ
อ่า
แล้วก็นี่เตียงผมเตียงเจิ้น
แล้วก็ตู้เสื้อผ้า
อะไรเงี้ย ตู้เสื้อผ้าไม่มีอะไรครับตู้เสื้อผ้าเอาแค่ชุดซ้อมอะไรเป็นโซนห้องน้ำครับห้องอาบน้ำ
อ๋อเขาจะแบ่งแยกกันฝั่งนี้คือชักโครกเอ้ยคือห้องน้ำ
ใช่ครับ ห้องอาบน้ำฝั่งนี้ชักโครกครับ
ห้องอาบน้ำฝั่งนี้เป็นชักโครก
อ่าเออแจ๋วอ่ะ
ใช่ครับ ครับ
ถือว่าดีอยู่นะ
ใช่
อ๋อก็แบ่งแยกกันดี
วันปกติเวลาเก็บตัวมาเก็บที่นี่หรือประจำอยู่แล้วป่ะ
ไม่ปีแล้วเราไม่ได้เก็บตัว
ไม่
ปีแล้วไปทัวร์นาเมนต์ล่องใต้กับไปอินโด2 ปีแล้วไปเก็บตัวที่ราชนาวีที่สัตหีบ3 ปีแล้วมาเก็บที่นี่มันก็สลับไปเรื่อยๆจะได้ไม่เปลี่ยนบรรยากาศ
อ๋อเออใช่ อืม อืม
ไปหมดค้าไปดู TikTok เราไป
ครับผม
ไปแล้วไปอีกห้องหนึ่งเดียว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับยะ แหม่หมดประโยชน์แล้วนะ ตัวจากยะก็เป็นอาการก็ดีขึ้นแล้วใช่ไหม70%
เกือบ 70% ก็ผอมลงแล้ว
ปีนี้ได้เห็นเฉิดฉายแน่นอน
ห้องนี้ห้องใครวะแม่งล็อกด้วย
ดูจากรองเท้า
เฮ้ย ตัวหนึ่ง
เอาแล้ว
อยู่ใครน้องมิก
มาถูกห้องด้วยสวัสดีครับ
มิกทำไมมิกต้องอยู่กับพี่หนึ่งอ่ะ
อ๋อ
ทำไมเลือกใครคือใครเป็นคนเลือกพี่หนึ่งเลือกหรือมิกเลือก
ก็คุยกันไว้นะครับว่าจะนอนด้วย
คุยกันไหมว่าเพราะอะไร ทำไมถึงต้องอยู่ห้องเดียวกับพี่หนึ่ง
ก็ตอนไปซีเกมมาอยู่ด้วยกันครับกลับมาเราอยู่ด้วยกัน
อ๋ อคือจะแอคว่ากูติดซีเกม
บ่าวครับไม่ใช่ครับ
หนึ่งเอางี้อ่ะหนึ่งอ่ะถือว่า
ครับ
หนึ่งเป็นไงน้องมันมาอยู่แล้วมันเป็นไงปวดไหมกวนตีนไหม
ก็กวนตีนไปเรื่อยครับ
แล้วเวลานอนหลับมันกลดังมากเลยนะ
ก็ผมชิงหลับก่อนครับ
เอาจริงเราก่อน
เออ
หนึ่งแล้วเป็นไงซ้อมเป็นไงบ้าง
รู้ป่ะเนี่ย
ก็ช่วงแรกๆก็เหนื่อยครับแต่ว่าพอหลังๆมาเขาก็เริ่มเบาแล้วก็สนุกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วมองมิกเป็นไงมองมิกเป็นไงคิดว่ามิกไหวไหมกับที่จะมีชื่อเล่น
ก็ไหวครับน้องเก่งอยู่แล้วครับ
นี่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มิกมองมิกมองพี่หนึ่งยังไงบ้าง ไหนมองพี่หนึ่งไงห้ามตอแหลนะมึงพูดตรงๆ
พี่หนึ่งก็ น่าจะเล่นสบายๆครับเพราะว่าเขาเคยผ่านมาแล้วครับ
อ่า
ครับ
แล้วพี่หนึ่ง act ไหม
พี่หนึ่งแอคครับ
act ยังไงอ่ะ act ยังไงความคำว่า act อะในมุมของมิกอะ
เหนื่อยครับ
ขอสักหนึ่งเรื่องพี่แอคยังไงนะแอคยังไง แบบเวลา
แบบว่าเวลาแบบแข่งยิงกันนะครับแบบยิงเข้าก็มาขิงอะไรครับ
อ๋อ
อ่า ให้พูดภาษากัมพูชา
ไม่เอา แกพูดเป็นครับ
บอง
หนึ่งพูดอะไรไม่เป็นแล้วเดี๋ยวให้พี่หนึ่งทาย
อ่า
ว่าพูดว่าอะไร
บองหนึ่งตัวหกบายเด้อ
งง
แปลออกว่า แปลออกว่า เฉลยนะเฉลย
พี่หนึ่งไปกิน ข้าวไหมครับ
อ๋อ
อ่า
หนึ่งแล้วมากินข้าวเยอะไหม
เยอะเยอะครับแต่
โอ้
เยอะไหม
ว่าพอน้ำหนักขึ้นอะไรเงี้ยน้องก็เริ่มลดลง
ผมกิน
อ๋อ
ครับ
โอเคพักผ่อนพักผ่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยเปิดอย่างนี้ลมแม่งก็เข้าเลยฮะลมแม่งโฟดีนะ
ห้องนี้ไม่เปิดแอร์
ไม่รู้
ลมเข้าเปิดบ้างหรือปิด
เร็วเหลืออีก2ห้องจะหมดละ เหลืออีก2ห้องจะหมดละ
นี่ก็วางกันไป15 นาทีแล้วเนี่ย เทปนี้มันดีว่ะ
แต่กูว่าคนดูเขาอยากดูทุกห้องแหละ
ไม่ไหวมั้ง
เดี๋ยวมันจะไม่มีอย่างอื่นเลยนะ แบงค์
สวัสดีครับ
อยู่ใครอ่ะ
อยู่ได้
เอ้ยไม่ ไหนเปิดไฟดิ
ใช่ใช่
เอ้ยไม่คือแบงค์มันเป็นคนแบบไม่ค่อยพูดไงมันจะไม่ฮาไม่อำอะไรเงี้ยนี่เอาไอ้นี่ดีกว่า กวนตีนกวนตีน
สวัสดีครับ
ไอ้ต้าถือดิ นึกว่ามันไปบวชมาแล้วมันจะดีขึ้น
อันนี้ใช้ดีนะครับ อันนี้ ใกล้แบตจะหมดแล้วครับ
แบตหมดที่มึงอย่าไปกดเลยนะมึงอย่ามั่วนะ ถือใกล้ๆดีๆทำไมมึงเลือกนอนกับแบงค์อะ
ก็ไปซ้อมด้วยกันทุกวันนะก็เป็นเพื่อนกันด้วยพี่
อ๋อแล้วมันไม่นอนอ่ะแล้วไอ้หนึ่งกับเพื่อนรุ่นเดียวกันมึงไม่ใช่เพื่อนมึงเหรอ
ครับ ไม่ไอหนึ่งมันนอนกับมีครับ
อ๋อคือไม่มีใครนอนด้วยก็เลย
ไม่ใช่ให้มันเขาเลือกให้ครับ
อ๋อเอาเมื่อกี้กูถามมาทุกห้องทุกห้องบอกเลือกกันเองหมดเลย
อ๋อเหรอ
เออเอาเลยมึงไหวไหม กูว่ามึงไม่มีสาระเหี้ยเลย
ไปเถอะ
เออ
รู้สึกไม่ค่อยมีสาระอะไรเลย
เออ
นี่มันเป็นคำพูดที่แบบไปสักทีเถอะครับ
ควรนะ
เนี่ยดูความเลวของมันดิเห็นไหม
อืม
มันไม่ยอมพูดมันไม่กวนตีนเพื่อที่จะแบบไล่เราสองคนออกไปจากห้อง
เออ
นะ
อ่ะห้องสุดท้าย ใครใส่มิซูโน่ด้วย ใช่ไหม คิดว่าใครบอล
น้องนายปะวะเอ้ยไม่น่าใช่
ไม่ใช่
เออไม่ได้ล็อก
ไม่มีใครอยู่
เนาะ
ไม่มีใครอยู่
ไม่มีใครอยู่ว่ะ
ห้องนี้ฟาวไป
เอาเริ่มแล้วเดี๋ยวขึ้นไปชั้นสองสักห้องหนึ่งแล้วกัน
อ่ะได้
ถือว่าชดเชยอ่ะ
อ่ะเห็นว่าจะไปชั้นสอง
ใช่ไม่ก็ชดเชยไงเพราะว่าห้องริมเมื่อกี้เราเปิดไปเราไม่เจอใครอยู่สักคน
อืม
สงสัยสองคนเนี่ย
บอลมีมาอยู่แล้ว
เออว่ะหรือสองคนเนี่ยเขาน่าจะไปอยู่ตามห้องกาแฟหรือห้องเล่นเกมอ่ะ
อ่า
งั้นเดี๋ยวเราบุกไปข้างบนอีกสักห้องหนึ่งแล้วกัน
อ่า สวัสดีครับสวัสดีครับ
เบียร์จะบอกอยู่ห้องริมสุดนะ
ใช่ครับ
นั่นไง
อยู่กับใครอ่ะ
อยู่กับจ่าแซมครับ
อ้าวแล้วเมื่อกี้เราขึ้นไปข้างบนกันทำอะไรอ่ะ
ไปเล่นเกมครับ
เล่นเกมเล่นห้องใคร
ห้องพี่ผัด
ห้องพี่พาร์ทเออเมื่อกี้ห้องเห็นห้องพี่แลก็เล่นเกมกันอยู่
ใช่ครับ <laughs>
เออ
กล้องตัวอำเลย
เอาพี่ก้องไปเอามา เอ้ยเบียร์
ครับ
แล้วทำไมเบียร์นอนกับพี่แซมอ่ะเบียร์สนิทกับพี่แซม
ใช่ครับ
แล้วสนิทกันได้ไงอ่ะ
โอ้ก็เสียก็เสีย
ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูด
อ่ะ
ก็
<laughs> เสียงเข้าป่ะเสียงก็ ดูเบียร์ไม่พูดอะไรเลยอะทีเนี้ย
พี่ก้องพูดหมดแล้ว
เอาแล้วถ้ามาถึงสนิทกับพี่แซมอะเอามาอย่างที่พี่ก้องพูดอะเบียร์ก็ไม่ใช่เป็นเด็ก academy ที่ชลบุรีตั้งแต่แรกใช่ป่ะเออแล้วเบียร์พี่แซมก็เด็กจากกรุงเทพจากอัสสัมธนแล้วก็มาเจอกันที่นี่แล้วทำไมถึงสนิทกับพี่แซมอะ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ สนิทก็คุยตอนซ้อมตอนอะไรเงี้ยก็ไปกินกาแฟด้วยกันไปกินข้าวด้วยกันบ่อย
แล้วที่พี่ก้องบอกเบียร์ไม่มีคนคบจริงป่ะ
ใช่ ไม่จริงครับ
อ๋อไม่จริงอ๋อ
<laughs> พี่ก้องชอบเอามา
แล้วใครมันชอบโทรมาตอนนั้นโค้ชเทโลทำไมไม่รู้ป่ะฮัลโหลครับพี่
โทรศัพท์เข้าบ่อยเลยเนี่ย
ครับ
อาเบียร์แล้วเป็นไงบ้างบรรยากาศที่นี่ในการซ้อมในการทำอะไรคือเป็นไงเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ดีครับบรรยากาศในทีมก็ดีครับแล้วก็ การซ้อมก็ดีเลยครับเทกุก็ละเอียดละเอียดมากครับในการฝึกซ้อมแต่ละรูปแบบ
อืม แล้วอาการบาดเจ็บที่มีเป็นไงบ้างอัปเดตหน่อย
ตอนนี้ก็ ดีขึ้นเยอะมากแล้วครับก็ประมาณ 90-95% ครับ
อืมแล้วตอนนี้โค้ชมีคำสั่งอะไรเป็นพิเศษไหมสำหรับเบียร์
อืมก็
อย่าง พี่ยาก็ลดน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยพี่แจ็คลดน้ำหนัก
อ๋อ ไม่ครับส่วนมากจะเป็นเรื่องการดูแลตัวเองมากกว่าครับ
อืม
ใช่ใช่ว่าร่างกายแบบ กลับมาจากอาการบาดเจ็บครับจะแบบ ต้องแข็งแรงกว่านี้อะไรอย่างนี้ใช่
อืม แล้วการซ้อมกับ ต่างชาติที่มาใหม่กับเซตเนี้ยแทบทั้งหมดเลยเป็นไงบ้าง
ก็ โอเคครับก็ต่างชาติทั้งลีลาทั้งมุยโลก็ดีครับแต่ว่ามุยโลเขาจะ พูดอังกฤษไม่ได้
ไม่ได้
ใช่ครับการสื่อสารก็จะยากนิดนึงครับ
อืมแต่การซ้อมการอะไรด้วยกันก็โอเคดีอยู่
ใช่ใช่ครับโอเคครับ
โอเคครับอ่ะเป็นไงบ้าง
เออเมื่อกี้กูคุยโทรศัพท์อยู่มึงคุยกับเบียร์สองคนก็พอนะหมดเวลาแล้วไปที่อื่นดีกว่าลองไปชั้นสองสักห้องหนึ่งสักห้องชดเชยห้องเบียร์
ข้างบนนะ โอเค
เพราะเราไม่เห็น
อืม
มึงเชื่อป่ะแนนเดี๋ยวคอมเมนต์ก็จะต้องมีมาว่าทำไมไม่เข้าห้องนี้มั่งคะไม่เข้าห้องนี้บ้างครับ
เออ เออ
เออเราก็จะกลายเป็นแบบไอ้นี่แต่เอางี้กันมันเป็นเงื่อนไขของเวลา
เออ ใช่เดี๋ยวต้องมีซ้อมลงซ้อมกันด้วย
เออแล้วก็คือง่ายๆอะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ตากล้องมันขี้เกียจ
แค่ขึ้นมาชั้นสองก็หอบแล้ว
ห้องใครดีวะอันนี้เราจะสุ่มยังไงดีวะเราไม่รู้ว่าห้องใครเป็นห้องใคร
เอางี้ดีกว่าอ่ะบอลให้บอลหาสุ่มเอาดูดิว่าห้องน้องนายลูกรักอะอยู่ห้องไหน
ฮะ แป๊บนึงกูหารองเท้ามาก่อนถ้างั้นอะ
เนี่ยสายแวนเนี่ยว่าใช่แวนเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่ละเทมโปไม่ใช่ละ
เออ อ่ะดูดิครับคุณผู้ชมมาดูว่าบอลจะหาห้องลูกรักเจอเปล่าครับ
ดู นายอยู่ห้องไหนรู้ไหม
อ้าว
ห้องไหน
อ้าว
ฝั่งนู้น ห้องนี้ไหม
ห้องนี้
เอ้ย โอ้ยน้องฮาร์ด ไอห้องนี้แปลกเว้ย
ไม่มีอยู่แล้ว
เอาน้องฮาร์ดถือไว้ ไม่ลืมมันชิน
เฮ้ยนายไม่ได้เจอนานมาก
พี่แนวเลยครับ
สวัสดีครับ
น้องนายทำไมต้องล็อกห้องอ่ะ
เดี๋ยวพี่แจ๊บขึ้นมาป่วน
พี่แจ๊บขึ้นมาแย่งของกิน
ใช่
มึงดูห้องนี้เราไปมาทุกห้องไม่มีห้องไหนเป็นอย่างนี้เลยอ่ะ
ห้องนี้คือเยอะสุด
เฮ้ยแต่สำคัญตรงไหนรู้ป่ะดูดิ
ไหน
นี่ใครเป็นคนซื้อมาเนี่ย
ไอ้ห้อยอ่ะ
น้องฮาร์ดไปซื้อมาจากไหน
น่าจะโลตัสครับ
อ๋อ แป๊บนึงถึง ทำไม เอ้ยเอาวางใกล้ๆดิทำไมถึงเลือกนอนกับพี่นายอ่ะ ไม่ต้องมองพี่นาย
พี่เขาดูแลดีครับ
พี่เขาดูแลดีอันนี้คือเราเป็นคนเลือกหรือพี่นายเป็นคนเลือก
ผมเป็นคนเลือกครับ
เราเลือกได้ด้วยเหรอแล้วทำไมพี่นายเขาต้องยอมมานอนอยู่กับเราอ่ะ
เขารักผมครับ
อ๋อ
ใช่ป่ะนายใช่ป่ะ
ถามยาก
อ้าวแทนที่เป็นเพื่อนกับแฮมแล้วไม่นอนกับแฮมอ่ะ
พี่แจ๊คก็นอนกับแฮมครับ
อ๋อ น้องนายแล้วมันนอนกับน้องนายมันกวนไหมดึกๆอ่ะ
มันไม่ค่อยกวนนะมันหลับเร็วแต่ว่ามันจะกวนตอนเช้ามากกว่าตอนตื่น
ทำไม
สองสามสายอะคุยกับใครบ้าง
อ๋อ
คุยกับสาว
แต่อาถามน้องนายหน่อยแล้วแบบ มันถือว่ามันพักผ่อนพอไหมในเมื่อเราเป็นรุ่นพี่เขาเรามองเราผ่านเขามาก่อนอ่ะ
พอพักผ่อนพอ
แล้วดึกๆเขานอนประมาณกี่โมงแบบดึกๆไอ้ห้อยมันนอนกี่โมง
4:30อะเลท5 ทุ่มอะ
4:30คือตี 4:30
4 ทุ่มครึ่ง
อ๋อ 4 ทุ่มครึ่งอ๋อก็คือเหมือนที่น้องนายบอกว่าพอว่างพอกินข้าวเย็นเสร็จว่างปุ๊บก็คุยโทรศัพท์เลย
ใช่
อ๋อคุยโทรศัพท์ 4-5 ทุ่มนอน
มันนอนดึกไม่ได้ด้วยมันซ้อมหนักเกิน
อ้าวพูดถึงการซ้อมที่นี่เนี่ยมาอยู่ที่นี่แล้วซ้อมเป็นไงบ้าง
โอเคครับนายว่าโอเคเลยแล้วอีกอย่างได้แบบได้มาจอยกันได้มาพูดคุยกันด้วยในโต๊ะอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับนายว่าโอเคเลย
กัดเรื่องฟุตบอลอ่ะที่ว่าซ้อมหนักอ่ะหนักกว่าอยู่ที่ชลบุรีใช่ไหม
หนักหนักกว่าครับมาเก็บตัวครั้งนี้คือแบบได้อะไรเยอะเรื่องร่างกายเป็นหลักเลยครับแบบเสริมกล้ามเนื้อแล้วก็เรื่องพละกำลังครับแล้วก็แท็กติกอะไรเงี้ยค่อนข้างแบบเข้มข้นครับ
แล้วการซ้อมกับพวกทีมต่างชาติอ่ะที่ชุดต่างชาติที่ยกใหม่ทั้งเซตเลยอ่ะ
อ๋อ
เป็นไงบ้างบรรยากาศเป็นไงบ้าง
โอเคนะพี่เพราะว่าแบบเขาแบบ พวกต่างชาติก็คุยเล่นอะไรด้วยพี่มันก็แบบ มันเหมือนแบบว่าเวลา ลงทีมหรือเวลาเล่นอะไรด้วยกันอย่างเงี้ยมันจะคอยบอกด้วยไงพี่แบบเหมือนเราบอกเขาได้เขาก็แบบไม่ถือตัวอะไรอย่างเงี้ยพี่มันก็เลยแบบทำงานร่วมกันได้ครับ ใช่
โอเคคุยกับน้องนายแล้วกูง่วงนอนแล้วไอ้เหี้ย มา แบบไปห้องอื่นมีแต่เสียงหัวเราะแบบขำๆอ่ะ
สไตล์เขาเป็นอย่างนี้
พอห้องนี้มาแบบเนิบเนิบเนิบแล้วก็สาระทั้งนั้นเลยอ่ะ ขอเอาไปกินนะ โอเคไปห้องอื่นดีกว่า
ปวดห้องไหนอีกเนี่ยวะ
ไปปวดมาทุกห้องแล้ว ยกเว้นชั้นบนเนี่ยเพิ่งมาห้องแรก
บอล
อืม
พอใจแล้วนะ
พอใจละ ไม่ใช่หรอกเอาตรงๆว่าแบบบางทีแบบอยากไปเข้าไปห้องต่างชาตินะ
เออ
อยากเข้าไปห้องต่างชาติไม่ได้มาถึงไหนก็ได้
อ่ะ
อยากเข้าไปห้องต่างชาติแต่สิ่งที่กลัวกลัวแบบไม่ได้กลัวพูดกับเขาไม่รู้เรื่องนะกลัวแบบเขาเรียกอะไรรบกวนเขาอะเพราะว่า
อืม
เขาน่าจะนอนพักกันซะส่วนใหญ่เขาไม่เหมือนกับเด็กไทยอะไรเงี้ย
อืม
หรืออาจจะไม่นอนพักอาจจะคุยโทรศัพท์กับครอบครัวหรืออะไรเงี้ยเราก็แล้วเขาเพิ่งมาใหม่ด้วยอะ
อืม เกรงใจอยู่นะ
ก็เกรงใจอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราพูดคุยนักบอลพอละเราไปคุยกับพวกโค้ชบ้างดีกว่า
อ่า
นี่อยู่กับหมอปอน
สวัสดีครับ
หมอของทีมถือไว้หน่อย
สวัสดีครับ
ของพลุงพลังอะไรอย่างเนี้ย
พลุงพลัง กำลังเก็บของเลยครับ
ปอนมาอยู่นี่เป็นไงบ้างสภาพอาการบาดเจ็บของนักเตะ เป็นไง
ก็
มีใครฟื้นฟูดีมากน้อยขนาดไหนละ
หลายๆคนก็ได้พักผ่อนกันเต็มที่ได้ฝึกซ้อมเต็มที่ครับก็ หลายๆคนก็ดีขึ้นครับยาดิวก็ดีขึ้นสมบูรณ์ขึ้นนะครับ
อืม
ได้ร่วมโปรแกรมกับโค้ช ได้ร่วมกันเขาเรียกอะไรผ่านช่วงเวลาที่หนักหน่วง ก็หลายๆคนก็มีกำลังใจที่ดีแล้วก็อาการบาดเจ็บก็ดีขึ้น เหลือจริงๆเยอะกว่านั้นครับเดี๋ยวเก็บไว้นิดนึงก็ได้ครับ
แต่หมายถึงหลักๆอะก็คือดิวกับยาสองคนที่ว่ายังไม่100%
ใช่ ใช่ครับยังไม่100%มีดิวกับยะ
แล้วแต่คนอื่นอะมีใครที่แบบ เจ็บอยู่ไหมหรือไม่มีละ
ก็มีครับเล็กๆน้อยๆอะไรครับระหว่างการฝึกซ้อมนะครับ
อ๋อแต่เล็กๆน้อยๆแต่ไม่เป็นไร อ๋อ
ใช่ใช่ครับ
โอเคไปหมดค่าแล้วไปไหนครับไป แบงค์เป็นไงบ้างถือว่าได้ร่วมงานกับเทกุเป็นครั้งแรกด้วยแล้วก็ได้รับโอกาสทำทีมชุดใหญ่อย่างต่อเนื่องต่อจาก4นัดเมื่อฤดูกาลที่แล้ว
ก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งครับแล้วก็เป็นเกียรติมากที่ทางสโมสรเห็น ว่าเรามีความสามารถที่จะพอที่จะช่วยงานของโค้ชเทกุได้อะไรเงี้ยอย่างว่าแหละเขาก็มีประสบการณ์ในการผ่านฟุตบอลโลกมาแล้วด้วยอะไรเงี้ยก็ถือเป็นความโชคดีของผมที่ได้เรียนรู้วิชาจากเขาก็จะพยายามทำหน้าที่แล้วก็
อืม
ให้ผลงานของชลบุรีออกมาดีที่สุด
ประมาณ1เดือนที่ทำงานกับเขามาหนักใจหรือกังวลอะไรในเรื่องไหนไหมหรือแบบกดดันตัวเองไหม
ก็มีกดดันบ้างครับเพราะว่า เราทำงานกับคนที่เป็นระดับเรียกว่า ปรมาจารย์หรืออาจารย์ของฟุตบอลอย่างเงี้ยก็ทำให้เรารู้สึกกดดันว่าเราจะทำถูกใจเขาไหมอะไรเงี้ยแต่เท่าที่ผ่านมาก็ผมถือว่า
อ่า อืม
feedback จากเขาที่มีกับผมอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะโอเคแล้วก็รู้สึกดีแล้วก็เขาก็เป็นคนที่ friendly ด้วยก็เข้ากันได้ดีครับ
อืม โอเค
บอลแล้วเป็นไงตอนนี้ท้อยัง
กี่นาทีแล้วมึงถ่ายอ่ะ
โอ้โห20 กว่านาทีแบตหมดไปก้อนแล้วอ่ะ
โอ้ยพอละเอาเลยแบตหมดกองเลยงั้นพอละก็พอก็คือ EP นี้ก็คือ EP ที่ 99 แล้วนะเดี๋ยวเรารอดูศุกร์หน้านู้นว่า EP ที่ 100 จะเป็นยังไงจริงๆเราถ่ายเสร็จหมดแล้วล่ะ
อ่า เออ
นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็สุขศศิศ EP นี้ก็เต็มรูปแบบของการมาเก็บตัวที่นี่ได้พูดคุยกับทั้งตัวสตาฟโค้ชรวมถึงตัวนักเตะได้บุกมาถึงห้องพักต่างๆแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน
อืม อืม
EP หน้าครับ
อ้าวบอลแล้วไม่คุยกับโค้ชเทกุหน่อยเหรอ
เอาจะคุยทำไมล่ะก็ไปย้อนดู Insight ที่จะออกวันนี้เราออกอากาศวันศุกร์ใช่ไหม
อ่า
Insight ฉบับเทกุเต็มๆจะออกเมื่อวานวันพฤหัส
อ่า
ก็ย้อนดูในเพจสโมสรนะครับ
เออเออ
ชลบุรีฟุตบอลคลับใครยังไม่กดไลค์ที่ช่องทางเพจสโมสรก็ไลค์ไปด้วยนะครับชลบุรีฟุตบอลคลับติดตามข่าวสารไม่ว่าจะเป็นข่าวสารความเคลื่อนไหวคลิปไฮไลท์ต่างๆก็ที่ช่องทางเพจสโมสรเลย
อืม
แล้วก็สัมภาษณ์เทกุฉบับเต็มก็อยู่ที่ในทางเพจของสโมสรหรือทางช่อง YouTube ชลบุรีฟุตบอลคลับ
อืม
ก็ลองไป search หาดูแล้วกันครับ ก็ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการนะครับผลิตภัณฑ์กีฬา FBT โรงงานฟุตบอลไทยสปอร์ตดิ้งกู๊ดนะครับเสื้อที่ผมใส่อยู่เป็นเสื้อโปโลใหม่ให้มา4สี ด้วยแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาเสื้อพวกนี้แจกคุณผู้ชมท่านตามกฎกติกาเดิมเลยครับง่ายๆนะครับก็ย้อนลองดู EP เก่าๆว่าทำยังไงแต่ผมเชื่อมั่นว่าเราเดินทางมาถึง EP ที่ 99 คนดูก็น่าจะหรือแฟนรายการก็น่าจะรู้อยู่แล้วล่ะว่ากฎกติกาคืออะไรทำยังไงนะครับก็แล้วก็ ตืดนี่ครับ ถึงขนาดต้องพกอ่ะ
อืม
อันนี้ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์โกหมึกนะครับเป็นอาหาร แปรรูปปลาหมึกแปรรูปรสต่างๆแต่นี้ใหม่พิเศษหน่อยเป็นถั่วต้มสไตล์ญี่ปุ่น
อืม
นะครับก็ฝากไปด้วยโกหมึกอุดหนุนสินค้าโกหมึกกันได้ที่ QR code จะขึ้นอยู่ข้างล่างนี้นะครับแล้วก็เพชรเฮาส์ช็อปนะครับร้านจำหน่ายอาหารของใช้สัตว์เลี้ยงชนิดเล็กน้องหมาน้องแมวกระต่ายแฮมสเตอร์ต่างๆอยู่ที่ซอยซีไซด์ก่อนถึงม.บูรพาที่บางแสนนะครับสุดท้ายครับก็ลาวันทรานสปอร์ตนะครับรถสไลด์ on รถสไลด์24 ชั่วโมงทั่วประเทศไทยเลยบริการทั่วประเทศไทย 0851666366 ไปเราจบ EP นี้ตรงนี้แล้วกันครับเราเจอกันใหม่ใน EP หน้า โชนครับ
เย้
หนึ่งหนึ่งเอ้ยไม่ อะไรอะ
ขายของหน่อยถึงเวลาแล้ว
อะไรอะ
ตัวสไตล์ญี่ปุ่นครับโกหมึกครับ
ไม่
เฮ้ย ไป
เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับโค้ชบ้างกันดีกว่าเอาไหม
อ่า ก็ได้นะ
เฮ้ยหรือเราไปดูแบบบรรยากาศซ้อมเอ้ยกูไม่เดินนะมึงเดินคนเดียวไป insert แบบฟิตเนสบ่อน้ำร้อนน้ำเย็นห้องกินข้าวชั้น2อะไรเงี้ยที่อยู่ตึกนู้นอะ เอาไหม
ทิ้งกูเลยว่างั้นเถอะ
เอางี้เดี๋ยวบอลพูดแค่ว่าเดี๋ยว ไม่ต้องคัดเลยนะ
อ่า
คือที่แน่ถือว่าเป็นที่เก็บตัวที่ค่อนข้างที่จะพร้อม
อืม
สภาพสนามก็โอเคแล้วก็มันมีบ่อน้ำร้อนน้ำเย็น
อืม อืม
มีบ่อน้ำร้อนน้ำเย็น มีบ่อน้ำร้อนน้ำเย็นมีอะไรอะมีฟิตเนสอะไรเงี้ยแล้วก็มีห้องอาหารครัวก็อยู่ที่นี่เลยคือเรียกได้ว่ามันครบเครื่องอะ
อืม
แล้วก็ทำให้ทุกคนอะมีสมาธิกับฟุตบอลจริงๆแต่ส่วนภาพจะเป็นยังไงเดี๋ยว
อืม
เพื่อนรักผมจะเดินขึ้นไปถ่ายให้ทั้งหมดบริเวณรอบๆนี่
อ่า
โค้ชแบงค์ ผู้เจ้าชู้ที่สุดในแถวแยกชนชาย
เฮ้ยใช่เปล่า
แบงค์เอาถือไว้ใกล้ๆอ่ะแบงค์เป็นไงเขาจะมานั่งด้วยจะได้
เออ
แบงค์เป็นไงบ้างมาอยู่ที่นี่9
ดี
วันละ